เคยสงสัยกันบ้างไหม เราจะเล่นเกมกันเพื่ออะไร อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆจากเกม เคยเป็นกันบ้างไหม อาการเปิดคอมมานั่งดูเกมต่างๆภายในเครื่อง แล้วก็นั่งคิดว่าจะเล่นเกมอะไรดี ผ่านไปกี่ชั่วโมง ก็ตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะเล่นเกมอะไร และก็จบด้วยการเปิด YouTube หรือดูหนังฟังเพลง หรือบางทีเข้าไปยังไม่ทันได้เล่นก็กดออกซะละ และบางครั้งเวลาที่เล่นอยู่ผ่านไปเพียงชั่วโมงสองชั่วโมง ก็รู้สึกเบื่อหรือเหนื่อยแล้ว ทั้งที่สมัยก่อนที่เป็นเด็กๆ เล่นเป็นสิบชั่วโมงข้ามวันข้ามคืน ก็ยังไม่รู้สึกเหนื่อยเลยสักนิด ถ้าคุณมีอาการแบบนี้เราคือเพื่อนกันครับ คำถามนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงปีถึงสองปี หลังจากที่ผมได้เรียนจบครับ แล้วก็ได้เริ่มทำงานเป็นพนักงานประจำในช่วงแรกๆที่ผมกลับมาถึงบ้านเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือจะเป็นการอาบน้ำกินข้าวเสร็จปุ๊บผมก็จะเริ่มมาเล่นเกมทันทีเลยครับ เอาง่ายว่าช่วงแรกนั้นจัดเต็มมากกับการเล่นเกม เพราะรู้สึกว่าเอ้ยเราทำงานมาเหนื่อยทั้งวันละได้เวลาพักผ่อนเหนื่อยแค่ไหนผมก็รู้สึกว่าอยากจะเล่นเกมอยู่ดี แต่ก็เป็นช่วงเวลาแค่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แรกเท่านั้นแหละครับ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยความเหนื่อยล้าก็จะเริ่มสะสม และเนื้อหางานที่เจอในที่ทำงานเนี่ยมันก็หนักขึ้นตามช่วงเวลาครับ รวมถึงความเครียดสะสมจากปัจจัยหลายๆอย่าง และจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือกับปัญหาระดับหมอลำของชีวิตดีๆที่ลงตัวในกรุงเทพก็คือการเดินทางที่สุดแสนจะยากลำบากอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วล่ะครับ ก็ส่งผลให้ในที่สุดเราก็เริ่มไม่ได้เล่นเกมจากที่เล่นปกติ สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ว่างกลับมาถึงบ้าน ก็กลายเป็นเหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น และในที่สุดก็จะลดเหลือเล่นน้อยมากจนแทบไม่ได้เลยก็มีครับ แต่เรายังมีเสาร์อาทิตย์นี่ ใช่แล้ว เสาร์อาทิตย์เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น จะเล่นมันทั้งวันทั้งคืน แต่แต่ตัวใหญ่เช่นเคย และการให้เวลากับแฟนของเราล่ะ หรือถ้าไม่มีแฟน เวลาที่เราต้องไปไหนมาไหนกับครอบครัวล่ะครับ นานๆทีเราก็อยากจะเจอเพื่อนสนิทของเรา กลุ่มเพื่อนของเรา เราก็ต้องอยากจะนัดเจอเพื่อนๆอีกไหม ยิ่งเป็นวัยทำงานก็ยิ่งอยากเจอเพื่อนเพื่อนัดคุยกันเลย หรือคุณอยากจะไปไหนหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์ และอย่าลืมไปว่าชีวิตของมนุษย์เงินเดือนในบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่ทำแค่งานหลักมันอาจจะยังไม่พอใช้นะครับ เหลือเก็บก็น้อย การรับจ็อบงานนอกต่างๆก็จะตามมาแน่นอน นี่ยังไม่พูดถึงธุระนู่นนี่ที่เราจะจำเป็นต้องใช้ช่วงเวลาวันหยุดในเสาร์อาทิตย์เพื่อไปทำหรือจัดการนะครับ และในกรณีของหลายๆคนก็เป็นคนที่ต้องทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ด้วย ก็ถือว่าแทบจะไม่มีเวลาหนักกว่านี้อีก ส่วนตัวผมในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะแอบเศร้าอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เพราะการเล่นเกมในทุกวันมันมีแต่คำถามเต็มไปหมดว่าเราเล่นเกมกันไปเพื่ออะไรเนี่ย เวลาที่เราแบ่งมาเล่นมันคุ้มจริงๆไหม ถ้าเราเปลี่ยนเอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่นที่มันได้เงินจะดีกว่าหรือเปล่า หรืออย่างเช่นการที่เราจะเอาเวลาส่วนนี้ไปให้ความสำคัญกับตัวเราเองหรือคนอื่นจะดีกว่าไหม จนในที่สุดผมก็เริ่มตั้งคำถามนี้ขึ้นมาว่าเราจะเล่นเกมกันไปเพื่ออะไรอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆจากเกมล่ะ ณ ช่วงเวลาที่ชีวิตทุกๆวินาทีนั้นมีค่ามาก ต้องพูดก่อนนะครับว่าแต่ละคนก็จะมีความชื่นชอบที่แตกต่างกัน แต่ผมก็จะขออ้างอิงจากกรณีของผมเองและเพื่อนๆ และข้อมูลต่างๆที่ผมหามานะครับ ในส่วนของเราจะเล่นเกมกันไปเพื่ออะไรเนี่ยอย่างแรกผมต้องขอแบ่งเป็นสองส่วนกว้างๆก่อนนะครับ โดยจะเป็นแบ่งในส่วนของเกมออนไลน์เก็บเก็บเวลต่างๆ แล้วก็เกมเนื้อเรื่อง เกมที่เป็นเกม single player จริงๆจะแยกย่อยได้อีกเยอะมากเลยครับ แต่ว่าเพื่อความเข้าใจง่ายจะขอแบ่งเป็นสองประเภทแบบนี้เลยกันนะครับ โดยแต่ละคนเนี่ยก็ชอบสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน สิ่งที่ได้จากสไตล์เกมต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอีกด้วยครับ ในหมวดแรกหมวดเกมออนไลน์ แน่นอนว่าผู้เล่นส่วนใหญ่จะนิยมเล่นเกมออนไลน์มากกว่าเกม story หรือเกมเนื้อเรื่องอยู่แล้วครับ เพราะความจริงๆแล้วมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยถ้าตามตรงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นสัตว์สังคมครับ และการเล่นเกมออนไลน์ก็เหมือนเราได้เข้าสังคมได้เจอผู้คนใหม่ๆ แล้วก็ได้เล่นเกมร่วมกับผู้เล่นคนอื่น เกมออนไลน์เออเกมออนไลน์ จริงๆ แล้วนั้นมีข้อดีเยอะมากครับ เช่น ได้ทักษะการทำงานเป็นทีม ได้ทักษะการแก้ปัญหาและการวางแผน ได้ทักษะการฝึกฝนสายตาและมือให้ชำนาญในการเล่น ได้สร้างความสัมพันธ์และได้มิตรภาพ ได้รับความบันเทิงและผ่อนคลายและอื่นๆ อีกมากมายมหาศาลเลยครับ ถึงแม้ในความเป็นจริงแล้วข้อดีเหล่านี้จะแทบไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นน้อยมาก เพราะว่าสังคมเกมโซนบ้านเรามัน แต่สิ่งที่เราได้จริงๆ แน่ๆ คืออะไรล่ะครับ สิ่งแรกอย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่าเราจะไม่เหงาแน่นอน เพราะว่าเกมเนี่ยเหมือนจะให้เราได้เจอกับผู้เล่นคนอื่น ก็เหมือนเป็นการเข้าสังคม สิ่งที่สองคือ ใช่ครับชัยชนะ การที่เราได้ใช้ไม่ว่าจะความเฉียบคม ความรู้และฝีมือ ความร่วมมือของเพื่อนร่วมทีมที่เป็นทีมเวิร์คเพื่อที่จะได้อยู่บนจุดสูงสุดของตารางสกอร์ หรือตารางบอกคะแนน ได้เป็นผู้ชนะของแมตช์นั้นๆ การที่เรามียศมี rank มีสิ่งที่บ่งบอกระดับความโหดและความเก่งกาจของเรา และการที่ชนะและได้ยืนอยู่เหนือผู้เล่นคนอื่น มันดูตลกร้ายนะครับ แต่นี่คือความเป็นจริงที่เกมออนไลน์ส่วนใหญ่ เป็นครับ แต่ถ้าจะเหมารวมว่าทุกคนต้องการสิ่งนี้ก็คงจะไม่ได้หรอกครับ แต่มันก็คือความจริงของวัตถุประสงค์ของผู้เล่นส่วนใหญ่ ใครเขาจะอยากเล่นเกมเพื่อแพ้ล่ะครับ และสิ่งสุดท้ายที่ดีที่สุดสำหรับผมและทุกๆคน ไม่ว่าเราจะเล่นชนะหรือแพ้ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เราอยากเล่นเกมมากที่สุดอยู่แล้วครับ และยังเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ทุกวันนี้ผมยังอยากเล่นเกมอยู่ครับ มันก็คือการได้เล่นเกมกับกลุ่มเพื่อนสนิทของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆของเรา หรือใครก็ตามที่เราชอบเล่นเกมด้วย นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ การได้เล่นเกมกับเพื่อนนั้นไม่ต้องสนใจเลยว่าจะชนะหรือแพ้ แต่มันสบายใจและมีความสุขเฮฮา นั่นคือที่สุดของการเล่นเกมออนไลน์ที่ผมชอบ และเชื่อว่าทุกคนก็ต้องชอบเช่นกันครับ พูดถึงข้อดีกันไปแล้วเราลองมาฟังข้อเสียกันดูบ้างครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่าชีวิตของคนวัยทำงานเนี่ยมันมีเวลาน้อยมาก การที่เราจะมาจริงจังกับการเล่นเกมเพื่อสู้กับคนอื่น เพื่อเอาชัยชนะ เหมือนที่เราจะสนุกสนานกับการเล่นเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่มันน่าเศร้ายิ่งกว่าการสู้ผู้เล่นคนอื่นไม่ได้ มันก็คือเพื่อนๆที่เราเล่นเกม ทุกๆคนต่างก็จะไปตามทางชีวิตของตัวเองกันหมดแล้วครับ จะมีสักกี่คนครับที่ยังมีเวลาว่างแล้วกลับมาเล่นกับเราอยู่ หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นเราเองเนี่ยแหละครับ ที่ไม่มีเวลาว่างไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วซะเอง มันน่าเศร้าครับที่ช่วงเวลาที่สนุกที่สุดของชีวิตเกมเมอร์มันได้ผ่านไปแล้วจริงๆ เพราะชีวิตของมนุษย์คนเราต้องก้าวเดินต่อไป และงานเลี้ยงก็มีวันเลิกลาครับ พาเข้าดราม่าซะงั้น ต่อมาในหมวดของเกม Story หรือก็คือเกมในเรื่องครับ เป็นรูปแบบเกมที่เหมาะกับเกมเมอร์วัยทำงานที่สุดแหละครับ เพราะรูปแบบเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบคนเดียว เสพเนื้อเรื่องต่างๆ สวมบทบาท ยิ่งจะเป็นเกมระดับ Triple A ที่เป็นเกมชื่อดังต่างๆเนี่ยสิ่งที่เพิ่มมาก็คือเรื่องกราฟิกที่สวยงาม ก็จะช่วยให้เราสามารถ enjoy กับบรรยากาศของตัวเกมได้อย่างมากครับ เราก็จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ หรือสไตล์ของเกมต่างๆเนี่ยก็จะได้ความสนุกสนานรสชาติที่แตกต่างกัน เกมสมัยนี้เนี่ยก็จะนิยมขายกราฟิกแล้วก็ขาย cutscene ครับ จะ feeling เหมือนเรานั่งดูหนัง แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เราได้ร่วมเล่นไปด้วย พูดง่ายๆก็คือดีทุกอย่างเลย ยกเว้นเราจะรู้สึกเหงานิดหน่อยครับ แต่นอกจากนั้นน่ะดีหมดจริงๆ ซึ่งพูดตามตรงครับว่าปัจจุบันผมก็หันมาเล่นเกมแนวนี้ซะมากกว่าแล้ว เพราะว่ามันตอบโจทย์เหล่าคนที่ไม่มีเวลาอย่างพวกเราได้ดีกว่าเกมออนไลน์เยอะครับ อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆจากเกม ข้อนี้ถ้าฟังเผินๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างมากกับข้อก่อนหน้านะครับ แต่ความจริงแล้วมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะนี่เนี่ยจะคือสิ่งที่เราต้องการเองจากตัวเกมครับ สิ่งแรกแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งก่อนหน้านี้ครับว่ามันคือการได้เล่นเกมกับเพื่อนของเรา นั่นคือสิ่งหลักที่เราอยากได้อยู่แล้วครับ และถ้านอกจากการได้เล่นเกมกับเพื่อนจะมีอะไรล่ะ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงชอบซื้อสกินหรือของแพงๆภายในเกม ทั้งที่เล่นก็น้อยมาก แล้วก็ไม่มีทางที่จะคุ้มแน่นอนครับ การเอาเงินไปเสียซื้อสกินของตกแต่งต่างๆภายในเกม หมดกันไปเท่าไหร่แล้วล่ะครับ กับคำว่าของมันต้องมีเนี่ย โดยเหตุผลเมื่อมองตรงตัวเลยก็คือ มันคือสิ่งที่มีคุณค่าและดีต่อใจครับ เหมือนคนที่ได้สะสมของเก่า คนที่ได้สะสมของที่ในวัยเด็กไม่มีโอกาสได้ครอบครอง เช่นเดียวกันกับเราเกมเมอร์ครับ การซื้อสกินสะสมต่างๆ ชุดตัวละครอาวุธภายในเกมเนี่ย ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าเกมเกมนั้นจะตายเมื่อไหร่ แต่ที่แน่มันทำให้เรารู้สึกดีต่อใจ ทุกครั้งที่ได้ใช้ได้เล่นหรือได้เห็นมันครับ แถมของเหล่านี้เนี่ยจะยังทำให้เกมการเล่นของเรามีความสุขเพิ่มขึ้นด้วยได้จริงๆครับ ถ้าไม่เชื่อคุณก็ต้องลองลงทุนดู การดองเกม สิ่งแรกที่เราได้เลยโดยตรงจากการดองเกมก็คือ มันคือการเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาเกมที่ดีครับ ถ้าเกิดว่าเกมนี้เนี่ยได้ทำออกมาดีมาก เราที่เป็นผู้เล่นที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้เขาทำเกมดีๆออกมาอีกครับ จะเชื่อหรือไม่ก็ต้องเชื่อครับว่าการดองเกมสำหรับบางคนนั้นมันช่วยให้มีความสุขได้จริงๆ หรือจริงๆคุณน่ะอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะครับ โดยถ้าคุณไม่เชื่อลองเปิดดูคลังเกมของคุณทุกๆแพลตฟอร์มดูสิครับ Steam Ubisoft Epic หรืออื่นๆอะไรก็ได้ ลองเปิดมันขึ้นมาดู และคุณลองนับดูสิครับว่าคุณใช้เงินซื้อเกมเหล่านั้นไปเท่าไหร่แล้ว และลองมาคอมเมนต์พิสูจน์กันดูว่าคุณเสียเงินซื้อเกมไปมากเท่าไหร่ คราวนี้เราก็จะได้รู้กันแล้วครับว่าคุณคือนักดองเกมหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีหลักการทางจิตวิทยาออกมาแล้วก็พิสูจน์ออกมาเป็นจริงๆอย่างจังแล้วนะครับ ว่าการซื้อเกมนั้นเนี่ยสามารถช่วยให้เรารู้สึกถึงความประสบความสำเร็จ และก็ได้รับความพึงพอใจครับ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เล่นก็ตาม เราก็จะได้ความรู้สึกเหล่านี้มาอยู่ในใจเราแล้ว เพราะคิดไว้ว่าสักวันหนึ่งจะได้เล่น ถ้าคุณไม่เชื่อว่าการดองเกมมีความสุขจริง ทุกวันนี้คุณเล่นเกมอะไรอยู่ครับ คุณเล่นเกมที่คุณเสียเงินซื้อราคาแพงๆอยู่หรือเปล่าล่ะครับ หรือคุณเล่นเกมฟรีที่เป็นเกมหมาล่ะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเราเล่นเกมกันไปเพื่ออะไร และอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆจากเกม ข้อมูลเนื้อหาต่างๆที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆฟังภายในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นจากความคิดเห็นส่วนตัวเป็นหลักนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงความรู้สึกของเพื่อนๆอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์แนะนำกันได้ครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกัน ส่วนถ้าข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่รบกวนเพื่อนๆแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำเกี่ยวกับหัวข้ออะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเกมเนี่ยก็ลองแนะนำกันมาได้ ผมก็จะไปหาข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแชร์ประสบการณ์ชีวิตไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาถึงจุดนี้ แต่ก็มาถึงจุดนี้แล้วจริงๆ จุดที่ไม่ได้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับเกมแล้ว แต่เป็นการทำเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตจริง ๆ ของพวกเรา ทุกวันนี้ยอมรับว่าเกมที่ผมเล่นเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยมาก ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้มาทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ต้องขออภัยไว้จริงๆ ไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ